ความเกลียดชังที่ฝังแค้นของเชลซีกับสเปอร์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six พรีเมียร์ ลีก เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย สำหรับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นการพบกันครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ของทั้งคู่นะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์และก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่คู่นี้เจอกัน มันเต็มไปด้วยแรงแค้น และก็ความเกลียดชังนะครับ แม้ว่าตอนนี้ครับเจ้าของเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เชลซีไม่ใช่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชอีกแล้วนะครับ แต่ว่าความเข้มข้นก็ยังคงร้อนระอุเหมือนเดิมนะครับ และก่อนที่จะดูเรื่องราวความดุเดือดที่สุดมันนี้ ผมจะพาดูเรื่องราวความเป็นมาของคู่นี้กันก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเขามีสถิติอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ สถิติครับทั้งคู่ที่เคยพบเจอกันมาเนี่ยเชลซีชนะไป เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งครับ เสมอ สี่สิบสอง ครั้ง สเปอร์ชนะ ห้าสิบสี่ ครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยคือ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นเชลซีนั้นเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ หากจะย้อนกลับไปครับครั้งแรกที่คู่นี้เจอกันเนี่ย สิบแปด ธันวาคมในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ในเวทีดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเกมนั้นก็เป็นเชลซีเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในเวลานั้นครับ และแน่นอนนะครับว่าทุกครั้งที่พบกันเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์ดุเดือดเลือดพล่านกันตลอด และก็มีกันหลากหลายเหตุการณ์ แต่ว่าก่อนที่ดูเรื่องราวในอดีตเนี่ยผมขอถามความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าคิดว่าเกมไหนที่คุณนี้เจอกันที่คุณจำได้นะว่ามันดุเดือดที่สุดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ หรือว่าจะเป็นว่าแบบเคยดูผ่านแบบ ยูทูบ ยูทูบ อะไรพวกนี้หรือว่าเคยผ่านหูผ่านตาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเหตุการณ์ไหนมันเดือดที่สุดนะฮะทีนี้ครับมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับผมจุดเริ่มต้นครับของคู่นี้ในความเกลียดชังเนี่ยมาแบบไม่ได้นานแบบเป็นหลักร้อยปีสี่ห้าร้อยปีนะฮะมันเวอร์ไปนะฮะไม่ใช่แบบนิยายหนิงจีนอะไรแบบนั้นนะฮะจุดเริ่มต้นมาจากเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพครับเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคมในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับคู่นี้ฝ่าฟันคู่แข่งเอาชนะกันมาเพราะ เอฟ เอ คัพเนี่ยห้ามแพ้ใครครับก็ชนะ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 กันมาครับเดี๋ยวคู่แข่งกันมามากหน้าหลายตาครับและเกมนัดชิงในวันนั้นแฟนบอลได้ทะลักเข้ามาในเวมบลีย์กว่า หนึ่งแสน คนนะครับแล้วก็ผลจบลงด้วยชัยชนะของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเอาชนะเชลซีด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าไฮไลท์ในเกมนะครับมันไม่ได้มีแค่ผลการแข่งขันนะครับเพราะว่านอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้วคือการเข้าปะทะของแฟนบอลทั้งสองฝั่งนะครับมีการได้เลือดดานเลือดตกยางออกกันเพราะว่ามีการตีกันอีรุงตุงนังมัวโซตุเลงกันเต็มไปหมดนะครับแถมการแข่งขันในสนามนี้ก็มีจังหวะคาบดูคาบต่อกันแบบโชะใช้โชะใช้กันเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นี่ไม่มีหรอกครับแบบว่าอันตราย เจ็ดสิบ สามสิบ แกก็ใส่กันแล้วครับจนทางตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้เพื่อยุติความรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับผมและเวลาก็รู้เรื่องเลยผ่านไปจนกระทั่งอีก เจ็ด ปีต่อมาครับความเดือดของคู่นี้มันก็ปะทุแล้วก็ระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ ลซี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับยุคในด่านสุดหนึบของเชลซีที่ชื่อว่าปีเตอร์โบเนติก็มีแข้งตัวเก๋าอย่างเลวิลกินนะครับที่คุมแผงกลางอยู่รวมทั้งมีเอ็ดดี้แม็กเครดี้คุมทีมอยู่ในตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงของท้ายฤดูกาลแต่ผลงานของทีมในปีนั้นเรียกว่าตกต่ำสุดๆเลยนะฮะพวกเขาต้องดิ้นรนหนีตายสู้แข่งในการหนีรอดในตอนนั้นก็คืออริร่วมเมืองอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เพราะทั้งเชลซีและก็สเปอร์นั้นอยู่ในโซนสีแดงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่นั้นบังเอิญมาเจอกันในช่วงโค้งสุดท้ายโดยก่อนเกมนะครับเชลซีเนี่ยมีแต้มมากกว่าอยู่หนึ่งแต้มแต่ผลปรากฏว่าพอเล่นกันไปแล้วครับเป็นทางด้านของสเปอร์เนี่ยเอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อศูนย์เก็บสองแต้มสำคัญได้สำเร็จนะครับผมทำให้หลังเกมแฟนบอลเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันอีกเช่นเคยและก็ทั้งในและก็นอกสนามเลยทีเดียวนะครับผมและที่ร้ายไปกว่านั้นคืออีกสองเกมที่เหลือครับทางเชลซีก็แพ้รวดนะครับจนต้องตกชั้นไปสู่ดิวิชั่นสองพร้อมกับลูตันทาวน์แล้วก็คาริโซยูไนเต็ดส่วนสเปอร์นั้นรอดตกชั้นแบบบุดหวิดชนิดที่ต้องแบบแต้มห่างกันกับลูตันแล้วก็เชลซีเป็นแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเรียกว่าสเปอร์นั้นทำแสบมากๆที่ชนะเชลซีได้ในตอนนั้นนะครับและต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยมันชนะได้สองแต้มนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแต้มไม่ใช่ว่าชนะสามแต้มแบบปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะแต้มมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับแล้วก็ในเวลาต่อมาครับความดุเดือดเลือดพล่านเนี่ยก็ในช่วงของต้นทศวรรษ เก้าสิบ ครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ลากยาวจนถึงปี สองพันห้า ถึง สองพันหก เนี่ยทางสเปอร์ก็ไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้เลยนะครับเรียกว่าโหสเปอร์นั้นแค้นมากครับโดยกว่าที่สเปอร์ครับจะสามารถเอาชนะเชลซีได้เนี่ยโหกินเวลามาอย่างยาวนานนะครับจนถึง ห้า พฤศจิกายนในปี สองพันหก สเปอร์นั้นยุติความอัปยศที่ไม่ชนะเชลซีได้ในลีกนะฮะนานถึง สิบหก ปีลงได้ครับในเกมที่พวกเขานั้นเปิดไวท์ฮาร์ทเลนเอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีซึ่งวันนั้นเหล่าแข้งสเปอร์และก็แฟนบอลนั้นต่างสะใจกันอย่างมากเลยนะครับว่าเอ้ยชนะเชลซีแล้วเว้ยจนกระทั่งความร้อนระอุนะครับมาโหดสุดๆครับเกมลีกครับฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ครับเกมนัดที่ สามสิบหก ของฤดูกาล สอง พฤษภาคมในปี สองพันสิบหก เป็นช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับอีก สองสาม นัดเนี่ยจะปิดฤดูกาลแล้วและตอนนั้นสเปอร์มีความหวังในการลุ้นแชมป์แย่งกับอาร์เซนอลแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้อยู่ด้วยนะครับแต่เกมนี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์พวกเขาต้องชนะเท่านั้นนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการต่ออายุในการลุ้นแชมป์สเปอร์เนี่ยออกนำไปก่อนครับ สองศูนย์ แต่ท้ายที่สุดครับโดนเชลซีตีเสมอได้ สองต่อสอง โอ้โหทำให้คู่นี้ครับมีใบเหลืองเกิดขึ้นกันว่อนเต็มไปหมดเลยนะครับเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยสิบสองใบครับทำฟาวล์ไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้าครั้งสเปอร์โดนไปเก้านะครับเชลซีโดนไปสามใบโดยเกมนี้ถูกเรียกว่า Battle of Stamford Bridge และถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกรวมถึงในเวลาต่อมาเนี่ยยังมีคดีเหยียดผิวของรูดิเกอร์ตามมาอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าคู่นี้นั้นไม่ยอมกันจริงๆครับแถมตอนนี้ครับล่าสุดเนี่ยกุนซือสเปอร์เป็นอดีตนายเก่าเชลซีที่เคยพาทีมคว้าแชมป์อย่างอันโตนิโอคอนเต้ซึ่ง ต้องบอกว่าคู่นี้นั้นสนุกสนานแน่นอนครับ คอนเต้เนี่ยจะพาทีมมาบุกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับโทมัสทูเคิลนั่นเองครับ ความดุเดือดเลือดพล่านคู่นี้ในอดีตมันก็เต็มอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งโค้ชอย่างคอนเต้เคยคุมเชลซีมา ซึ่งวันที่จะถึงวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับ ผู้ตัดสินก็เดือดพอกันครับ แอนโทนีเทเลอร์ บอกเลยว่าแค่ผู้ตัดสินก็เดือดแล้ว ประวัติความเป็นมาก็เดือดแล้ว และทั้งคู่นั้นก็ชนะมานัดเปิดฤดูกาลทั้งคู่ครับ ทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยเอาชนะมาได้ครับ สี่ต่อหนึ่ง ในการเจอกับเซาแธมป์ตัน ส่วนทางฝั่งของเชลซีนั้นเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรจากการเจอกันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ของคู่นี้ คิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ Big Six Premier League กันด้วยแล้วกันนะครับ
เว็บเดียวที่เรามั่นใจ at u f a Wisdom สมัครฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดเสียทุกเดือน ไม่มีเพดาน